สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับก็วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่มารีวิวเอาใจไว้จ้าบกันหน่อยดีกว่านะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวมีอะไรจะรีวิวให้ดูบ้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ้านมีดครูอ๋อด้วยนะครับผม ขออนุญาตเปิดงานตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับคราวที่แล้วได้มาสองชิ้นบังเอิญว่าเป็นของบาฟุกุไนท์นะครับคุณผู้ชมขายยากเหลือเกินนะฮะแล้ววันนี้ก็ได้มาอีกสองนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะขายได้หรือไม่นะฮะก็เดี๋ยวจะหั่นราคาแบบเอ่อ เอาเป็นว่าขาดทุนไปให้เลยแล้วกันนะครับต้องการปล่อยนะอันนี้เป็นเขาเรียกว่ายาชุดมาอีกหนึ่งรอบนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันเป็นยาชุดที่ดีนะผมก็รู้สึกชอบเหมือนกันตัวนี้นะฮะแต่ว่ามันจะดีถูกใจคุณผู้ชมหรือไม่อลองมารับชมได้เลยครับสำหรับตัวนี้จะเป็นซองหนังนะจะเป็นหนัง พี ยู ไม่ใช่หนังแท้นะเป็นหนังอัดเป็นหนัง พี ยู อัดที่บริเวณตัวซองจะไม่ได้ดูใหญ่โตมโหฬารอะไรมากคุณผู้ชมมันค่อนข้างดูที่จะบางด้วยนะนะแต่ก็ยังดีที่มีซองให้นะครับมีกระดุมให้หนึ่งจุดแกะออกมาป๊าบดึงมาเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นมีดที่เป็นเหล็กกล้านะฮะ ตัวนี้เป็นมีดบาฟุกุไนท์เหล็กกล้านะครับผมเป็นแบรนด์เก่าแก่ที่มีมาค่อนข้างนานแล้วนะครับบริเวณสันหนามากๆนะไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก มิลนะครับสันค่อนข้างหนาความยาวเนี่ยอออยู่ที่ราวๆประมาณสักสิบสี่นิ้วได้นะครับประมาณนะพอดีผมไม่ได้เอาตลับเมตรมาต้องขออภัยด้วยอยู่ที่ร้านลืมอีกแล้วนะเนี่ยผมเนี่ยนะฮะ แล้วก็นี่จะเป็น ด้ามจับเป็นด้ามไม้ที่มีการเล่นคลื่นเล็กน้อยนะที่เป็นแบบคลื่นเวฟตามเชฟมือเล็กน้อย ตอกด้วยหมุดสามจุดจะเป็นหมุดสีเงินครับคุณผู้ชมแล้วก็บริเวณใบมีดช่วงท้ายนี่นะครับมันจะเป็นแบบฟูลแทงมาเลยนะยาวถึงช่วงท้ายเลย แล้วก็จะมีรอยเชือกได้บริเวณท้ายมีรูไว้ให้นะครับ แล้วตัววัสดุใบมีดเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ใช่เป็นการสกรีนกราฟิกนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบนูนแบบนี้ นะจะเป็นลายนูนที่ไม่ใช่ดามัสกัสแท้นะครับตัวนี้ไม่ใช่มีดดามัสกัสนะแต่ว่าจะเป็นลายนูนขึ้นมานะถ้าลูบไปแบบนี้ปั๊บเนี่ยจะรู้สึกได้ว่ามันเป็นไม่เรียบมันไม่เรียบนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยเวลาลูบไปเนี่ยมันไม่เรียบก็จริงนะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็คือเวลาที่เราหั่นแตงหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะมีช่องให้อากาศเข้าเมื่ออากาศเข้าปั๊บเนี่ยนะครับเจ้าแตงหรือว่าผักที่เราหั่นไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดกับไม่ค่อยติดกับใบมีดนะครับนี่คือข้อดีของเขานะครับนะอ่ะถ้าใครจะรับบาฟุกุไนท์ตัวนี้คุณผู้ชมครับจัดไปในราคาจากปกติหกร้อยนะวันนี้ผมเอาห้าร้อยพอส่งฟรีด้วยนะฮะคือห้าร้อยเนี่ยมันจะไปเข้าเนื้อตอนค่าส่ง นะอ่ะไม่เป็นไรมีให้บริการนะครับน่าจะเหลือหนึ่งเล่มนะนะเป็นบาฟูกุนะครับอันนี้ ใครอยากได้ไปครอบครองคุณผู้ชมก็ติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์โทรตรงนู้นนะศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองร้านมีครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับก็เดี๋ยวสำหรับมีดหมอหลวงพ่อพัดรุ่นชนะภัยนะคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยนะมันควรจะปิดจ็อบหมดไปแล้วนะฮะแต่บังเอิญว่ามีหลุดจองนะครับมีพี่ที่เขาจองเมื่อประมาณสักเดือนกว่าที่แล้วแล้วตอนนี้ติดต่อไม่ได้ล่าสุดบล็อกผมไปแล้วนะฮะเหลืออยู่แค่เล่มหรือสองเล่มนั่นแหละนะฮะคุณผู้ชมน่าจะเหลืออย่างละเล่ม นะฮะ หลุดจอง ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าควรจะทำยังไงดีจริงๆผมอยากจะจะเก็บไว้เองมากเลยนะก็คิดว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้เองดีกว่านะครับถ้าถ้าหลุดจองจริงๆนะเพราะผมเองก็ยังไม่ได้เก็บไว้เลยนะฮะมีหลวงพ่อเสียดายนะครับ เนี่ยเป็นบอกได้ไหมเนี่ยนะฮะ คนที่มาจองนะฮะกับผมนะชื่อพี่บุญล่ำไม่บอกนามสกุลแล้วกันนะครับมาจองไว้ จองด้วยความแบบเออเอาแน่อาจารย์เก็บไว้ผมก่อนได้ไหมผมเดือดร้อนเดี๋ยวยังไงสิ้นเดือนนะฮะมาเอานะสิ้นเดือนมิถุนาจะมาเอาเออ มิถุนามาก็เอ้ยไม่ใช่มิถุนาดีก่อนมิถุนาอีกนะครับนะฮะ อ่าจะเป็นช่วงน่าจะเป็นพฤษภานะครับพฤษภา พฤษภามิถุนานี่ก็กรกฎาแล้วนะครับ ติดต่อไปก็ไม่รับพยายามโทรแล้วพยายามเก็บให้แล้วนะครับนะฮะ ไม่ใช่มันหลุดมาหลายเดือนแล้วไม่ใช่เดือนกว่าแล้วมันหลายเดือนแล้วนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะพอแล้วนะ แต่ดีว่ามันอยู่ในซีนถ้าเกิดอยู่นอกซีนตอนนี้มีดเก่าไปแล้วนะฮะอ่ะโอเคครับน่าจะเหลือแค่อย่างละเล่มเท่านั้นนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม คิดว่าน่าจะเก็บไว้เองนะอยากมีไว้บูชาเหมือนกันนะครับอ่ะวันนี้ ขออนุญาตยกอันนี้มาได้ไหมคุณผู้ชม ผมไปได้ อันนี้มา คราวที่แล้วเอามารีวิวแล้วคนชอบเยอะนะฮะก็เลยเขาเรียกว่าเป็นการตอบสนอง demand supply ของคุณผู้ชมนะฮะอ่ะหยิบมาให้ดูกันจะๆเลย นะมีแค่รุ่นนี้แหละนะที่มาฮะ รุ่นอื่นก็ ไม่มีละนะฮะ ยังไม่มาไม่ใช่ไม่มีฮะต้องใช้คำว่ายังไม่มา สั่งไปแล้วยังไม่มาไม่รู้ว่าติดอะไรนะอ่ะ อันนี้มีสามเล่ม อันนี้สี่ สี่แล้วนะฮะอ่ะ มีอย่างละสี่ครับคุณผู้ชม ดียังไงถามใจเธอดูนะครับว่าอยากได้รุ่นไหนนะคุณผู้ชม สำหรับตัวนี้จะเป็นด้ามหมาป่าที่ผมเคยเล่าให้ฟัง จะมีโลโก้หมาป่าเล็กน้อยนะฮะที่ผมบอกคุณแม่ว่าแม่ครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแม่เห็นมีดแล้วรู้สึกว่ามันมีจุดเด่นตรงไหนแม่ก็ลงสต็อกไปแบบคำพูดนั้นเลยนะเดี๋ยวจะได้จำได้นะผมให้คุณแม่เป็นหลัก คุณแม่จำได้แบบไหนก็ให้คุณแม่จำตามนั้นเลยนะฮะ <laughs> แล้วผมก็มาพูดตามนี้นะจะได้ง่ายๆด้ามหมาป่าครับเป็นซองผ้าไนล่อนเดินด้ายสีขาว มีตาโลโก้ของจินแรงนะครับ และที่สำคัญก็คือคุณผู้ชม แกะออกมาเป็นกระดุมหนึ่งจุดนะครับแล้วมีตีนตุ๊กแกหนึ่งจุดนะตัวนี้สวยนะฮะใช้คำว่าสวยได้เลยฮะ <laughs> สวยจริงๆอันนี้คุณผู้ชม แบบนี้ครับ ใครที่ชื่นชอบงานโคลัมเบียใบเงินผมว่าน่าจะชอบตัวนี้นะ เป็นอะไรที่เงามากๆคุณผู้ชม มันเงาจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวผมจะไล่ตรงท้ายให้ดูเลยกันนะครับสำหรับตรงท้ายจะเป็นงานสแตนเลสครับที่มีการใช้เขาเรียกว่าวัสดุตรงด้ามเนี่ยจะเป็นด้ามไม้ไมกาต้าเงามากๆของจริงเงากว่าในในคลิปอีกนะครับคุณผู้ชมนะฮะในคลิปเนี่ยยังมีการ drop ตรงที่มันสะท้อนแสงไฟบ้างแต่ของจริงมาดูเงาแล้วก็ดูสีสดกว่าเยอะเลยนะฮะ ตรงท้ายร้อยเชือกได้คุณผู้ชมสามารถเอาเชือกหนังมาร้อยได้นะฮะบริเวณตรงคอมีดเนี่ยจะเป็นลักษณะแม่บอกว่าเหมือนหมาป่านะนะฮะหมาป่ากำลังหอนนะเขาเรียกว่า werewolf รอวันหอนนะฮะตอกด้วยหมุดสองจุดครับบริเวณใบมีดจะเป็นลวดลายของดามัสกัสนะครับแต่ว่าไม่ใช่ดามัสกัสแท้นะจะเป็นแค่ลวดลายเฉยๆที่มีการแบบยิงเลเซอร์ขึ้นมานะเพื่อให้ลวดลายนะมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องยิงเป็นลวดลายดามัสกัสก็ได้นะผมว่าถ้าเป็นใบเงินเรียบๆก็สวยตัวนี้นะแต่ว่าเขายิงมาแบบนี้แล้วก็คงจะต้องไปตามเนื้อผ้าเลยคุณผู้ชมความยาวตลอดทั้งเล่มอยู่ที่ประมาณสิบสองนิ้วครับสันหนาประมาณสักสี่มิลลิเมตรแล้วก็ความกว้างของมีดอยู่ที่ สามจุดห้า แต่ว่าสันจะเป็นสัน slope นะ บริเวณตรงนี้จะเป็นสัน slope คุณผู้ชมเป็นสัน slope แล้วก็บริเวณด้านบนเนี่ยก็จะเป็นแบบรอยรอยหยักนะ เป็นฟันหยัก ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ใช้งานมีดแบบชำนาญชำนาญเขาก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ยไปใช้ในการหักลงหักลวดหนามอะไรก็ตามแต่แต่ว่ามันหักอะไรค่อนข้างยากอยู่นะมันต้องลึกกว่านี้นิดนึงถึงจะหักได้ดีขึ้นนะครับ เปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวัสดุเป็นงานสแตนเลสนะครับคุณผู้ชมนะนี่คือความหวานฉ่ำของเขานะและถ้าเกิดคุณอยากจะได้เป็นเจ้าของแล้วแล้วก็วันนี้มีให้บริการทั้งหมดสี่ท่านนะฮะ มีใครได้ไปอย่าลืมนะคุณผู้ชมเช็คด้วยนะครับว่ามีการปลายไปให้หรือเปล่านะครับนะ การปลายเป็นสิ่งที่สำคัญมากแต่ผมก็เช็คให้ทุกอันแหละเพราะว่าตอนหลังผมจะเน้นคุณแม่ว่ายังไงซะคุณแม่จะต้องเน้นการปลายให้ลูกค้า ไม่เช่นนั้นพอส่งไปถึงลูกค้าปั๊บเนี่ยบอกได้เลยว่าซองเนี่ยเขาเรียกว่าระเบิดเถิดเทิงนะซองระเบิดเถิดเทิงแน่นอนนะใครจะรับโคลัมเบียด้ามหมาป่าเล่มนี้สี่ร้อยห้าสิบส่งฟรีครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางซึ่งก็ใกล้ที่จะยกเลิกกันแล้ว <laughs> นะฮะบริการเก็บเงินปลายทางใกล้แล้วนะฮะเดี๋ยวรอดูก่อนถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุบ่อยๆตีกลับบ่อยๆคงจะไม่เอาแล้วปลายทางนะครับรอโอนเงินดีกว่า นะฮะขายได้น้อยแต่ก็ไม่ขาดทุน นะฮะจะเหลือไว้แค่พี่ๆที่น่ารักแล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะอ่ะแต่ตอนนี้ยังมีให้บริการอยู่นะครับใครจะรับปลายทางใครอยากจะสร้างเครดิตก็สามารถสร้างได้เลยครับเล่มละสี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับสำหรับด้ามหมาป่าครับคุณผู้ชม มีให้บริการสี่เล่ม แล้วก็อันนี้นะครับถึงเพิ่งมาถึงแบบสดๆร้อนๆเลยคือที่มาถึงเนี่ยไม่ใช่ว่าสั่งมาแบบนี้นะล็อตเดียวกันกับที่ผมสั่งมานะฮะเป็นล็อตเดียวกันที่ผมสั่งมาแต่ว่าอันเนี้ยแบ่งไปให้น้องขายบังเอิญว่าเราขายได้ค่อนข้างไวกว่านะครับแฟนเพจของเรานะ เอฟ ซี บ้านมีดครูอ๋อเนี่ยแบบว่าถ้าเกิดเจออันไหนถูกใจปั๊บไม่รีรอครับโทรมาเลยนะวันไหนนึกจะหมดแต่เช้าก็หมดตั้งแต่แปดโมงครึ่งเก้าโมงคือหมดแล้ววันไหนที่จะหมดตอนเย็นเนี่ยคือตอนเช้าวันทั้งวันไม่มีใครโทรมาเลยพอถึงเวลาหกโมงเย็นหรือหนึ่งทุ่มเนี่ยหรือ สิบเก้านาฬิกาเนี่ยคนโทรมาเพียบเลยนะฮะซึ่งเอ่อ เอฟ ซี เรานี่คือแบบมีความเป็นอินดี้สูงเหมือนกันนะฮะ <laughs> คุณผู้ชมก็ตาม feeling ตาม feeling นะครับไม่ว่าจะโทรมาเวลาไหนก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับนะอ่ะโอเค คุณผู้ชมฮะอันนี้ เอส เอ เก้าสิบ ครับเขาเรียกว่าความ เขาเรียกว่าความเงางามในแบบฉบับของ ด้ามไม้และทรงโคลัมเบียใบเงินที่มีความเป็นตระกูล เอส เอ ถูกแล้วนะฮะ เอส เอ เก้าสิบ รุ่นพิเศษรุ่นนี้มีให้บริการไม่มากนักใครอยากจะเก็บสะสมใครอยากจะเอาไปใช้ที่บ้านคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะตั้งแคมป์ได้ตัวนี้เขาเรียกว่าทะมัดทะแมงอยู่พอสมควรนะถ้าเทียบกับในหลายๆรุ่น สำหรับด้ามจับจะเป็นด้ามไม้ที่เงามากนะฮะต้องใช้คำว่าเงามากนะฮะเงาจริงๆตอกได้หมดสองจุดเลยคุณผู้ชมนะบริเวณคอมีดเนี่ยก็จะมีแบบงานสแตนเลสตัดด้วยงานแบบสีทองเหลืองนะครับเนี่ยนะแล้วบริเวณใบมีดเนี่ยจะมีการฉลุลวดลายฮะเนื้อสัมผัสดีมาก นะบริเวณนี้นะมันจะมีความขรุขระรูปไปคือมันมันแบบว่ามีร่องอากาศนะคุณผู้ชมมันมีให้อากาศแทรกไปเวลาเราหั่นหั่นตรงหั่นแตงหั่นพายต่างๆเนี่ยมันจะไม่ติดเนื้อมีดนะนี่คือเป็นเขาเรียกเป็นกุศถ้าเป็นแบบศาสนาพุทธก็กุศโลบายใช่ไหมนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีในฟังก์ชันนี้บริเวณสันสันหนาสี่มิล ความยาวตลอดทั้งเล่มประมาณสักสิบสองนิ้วนิดๆนะ ความกว้างอยู่ที่ สามจุดเจ็ด นะครับตัวนี้จะหน้ากว้างกว่าเมื่อสักครู่นี้นิดนึงตัดสินใจได้ง่ายกว่านะคุณผู้ชมชอบความสวยก็ไปตัวหมาป่าเมื่อสักครู่นี้ใครชอบความใหญ่ความทะมัดทะแมงและดูแล้วการใช้งานจริงน่าจะโอเคกว่าคุณผู้ชมก็จัดมาที่ เอส เอ เก้าสิบ ครับตัดสินใจง่ายๆสี่ร้อยห้าสิบเท่ากันครับส่งฟรีฮะคุณผู้ชมมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ นะฮะ ที่ไหนก็ส่งให้นะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้วัตถุมงคลที่ร้านของเราเนี่ยจะมาแรงมากๆนะครับยิ่งเหล็กน้ำพีตอนนี้จะไม่มีให้บริการอยู่แล้วนะคุณผู้ชมหมดนะฮะขายดิบขายดี ก็หวังว่าการที่คุณผู้ชมได้ไปเนี่ยจะเอาไปบูชาแล้วเกิดความเป็นสิริมงคลนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยแล้วกันนะครับนะใครที่ได้ไปบางทีผมก็อิจฉาแอบอิจฉาเหมือนกันนะครับใครที่ได้มังกรเอ่อที่เป็นแบบด้ามพญานาคคู่มีดตัดหวายไปนะ ผมบางทีผมก็นั่งมองแอบอิจฉาเหมือนกันก็อยากได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม นะแต่ว่าอย่างที่เคยบอกไปครับเคยขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่า มีมีดอะไรก็จะมารีวิวนะฮะถ้าไม่มีใครเอาก็จะเก็บไว้บูชาเองหรืออะไรเงี้ยนะครับนะฮะ ก็ ตั้งแต่ขอพรนั้นมาปั๊บก็ขายดิบขายดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่เคยได้เก็บมีดของตัวเองไว้ให้บูชาตัวเองเลยต่อให้อยากได้แบบสุดๆเลยพอเอามารีวิวหมดทุกทีนะฮะอ่ะสี่เล่มนี้นะครับคุณผู้ชม เอส เอ เก้าสิบ ครับสี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับสิบสองนาทีแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นงานอื่นบ้างดีกว่าเปลี่ยน feeling นะฮะอ๋อนี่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 คุณผู้ชม อ่าไปเจองานมีดเชฟตัวแปดร้อยมาครับเหลือเล่มหนึ่งนะฮะอันนี้มาพร้อมกับสื่อบาราชิชุดที่แล้วแต่ว่าลืมทำคลิปวิดีโอนะครับแต่ก็อ่ะใครที่ชอบความเฉียบความคมกับเจ้าตัวนี้คุณผู้ชมนะน่าจะได้เป็นเจ้าของกันนะฮะสำหรับตัวนี้เป็นซองหนัง พี ยู ครับคุณผู้ชมแล้วก็บริเวณตัวมีดเนี่ยนะฮะ จะเป็น วัสดุที่ค่อนข้างเยี่ยมเลยนะ ผมชอบนะฮะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่คมพิเศษมากๆจริงๆแล้วมันควรจะราคาเป็นพันนะคุณผู้ชมเนี่ยนะ นะปกติแล้วมันควรจะราคาพันสามนะแต่ว่าด้วยความที่ดีไซน์แล้วก็รูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยคือมันควรจะราคาแรงกว่านี้นะแต่บังเอิญว่าเราไม่ได้มีต้นทุนแบบขนาดนั้นเอากำไรพอประมาณนะไปเอากำไรเล่มอื่นแล้วกันอันนี้ถือว่าแบ่งปันกันใช้ พอมันเท่นะคุณผู้ชมถือไปแบบทำกับข้าวที่ตามงานบวชตามงานแต่งนะฮะในชุมชนในหมู่บ้านเอาไปร่วมพิธีทำบุญหมู่บ้านเนี่ยคุณผู้ชมถือเล่มนี้ไปเนี่ยผมว่าโดดเด่นเลยนะ นะไปให้แม่ครัวใช้เนี่ยคือมันแตกต่างมากๆบริเวณสันมีดเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดห้า มิลน่าจะได้นะ สองจุดห้าถึงสาม มิลนะครับเล็กๆไม่ใหญ่มาก แล้วก็ใบมีดเนี่ยมีการฉลุลวดลายที่เป็นแบบ สลับไปสลับมาทำให้ใบมีดดูมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับลักษณะหน้าตาเหมือนจะไม่ไม่ค่อยเหมือนมีดเชฟเท่าไหร่นะฮะมันจะมีความดุดันมากๆแต่ทำงานในครัวได้ค่อนข้างเยี่ยมเลยนะฮะ นี่บริเวณด้ามจับเป็นด้ามไม้นะฮะตอกด้วยโลโก้แบบนี้สันท้ายการกระแทกนะครับคุณผู้ชมแล้วความเฉียบของเขาเนี่ยผมจะบอกให้ว่าเมื่อกี้โคลัมเบียใบเงินเห็นว่าหวานใช่ไหมดูตัวนี้ครับคุณผู้ชม ตรงดิกนะฮะ กินกระดาษได้ดีมากครับคุณผู้ชม นี่ นะฮะ คือ ผมว่านะ ถ้าอยากได้มีดทำครัวเท่ๆครับตัวนี้ตอบโจทย์ครับคุณผู้ชมนะถ้าใครจะรับก็จัดไปครับในราคาแปดร้อยบาทส่งฟรีครับเหลือเล่มเดียวนะอันนี้พอดีเก็บตกนะครับมาถึงตั้งแต่เมื่อประมาณสักสัปดาห์กว่าที่แล้วนะแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปวิดีโอสักทีนะแต่ตอนนี้ได้มีโอกาสแล้วนะคิดว่าทำทีไรก็หมดนะครับเล่มนี้ไม่เคยเหลือค้างไว้นานนะ อ่ะจัดไปครับคุณผู้ชมมีเชฟตัวแปดร้อยครับด้าม ไม้นะอ่ะโอเคไปต่อครับ แล้วก็เออนี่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 คุณผู้ชม นะฮะ ใครจะรับตัวนี้เอาไปทีครับห้าร้อยบาทคุณผู้ชมขวานตัวนี้ นะฮะปล่อยยากเหลือเกินนะแล้วแต่ก็โดนยาชุดมาถ้าไม่รับมาก็เดี๋ยวก็จะไม่ได้งานของอลันยิกมาอีกนะฮะ นี่นะครับ เป็นด้ามไม้แท้นะคุณผู้ชมใหญ่มากผมไม่รู้ว่าจะใช้งานจริงยังไงนะผมพูดตามตรงนะผมไม่รู้จริงๆว่าจะไปใช้งานกับอะไร เพราะว่าคนที่ใช้งานได้เนี่ยต้องเป็นคนที่รูปร่างใหญ่อยู่พอสมควรนะคุณผู้ชม ด้วยความที่น้ำหนักที่ก็หนักอยู่และด้ามจับเนี่ยมันใหญ่มากนะนะค่อนข้างที่แบบใหญ่เลยอ่ะนี่คือผมตัวใหญ่นะคุณผู้ชมนะฮะ ที่ขายออกยากผมเข้าใจได้เลยนะผมเข้าใจได้ดีว่ามันขายออกยากเพราะมันใหญ่มันใช้งานจริงไม่ได้นะ เอฟ ซี ช่องเราคือมักจะใช้งานจริงนะครับแต่ตัวนี้ไม่สามารถทำหน้าที่ตรงนั้นได้มันก็เลย กลายเป็นสินค้าที่ยังติดมือผมอยู่นะครับ ใครจะรับเอาไปห้าร้อยบาทส่งฟรีนะคุณผู้ชมขอคนที่ชอบจริงๆแล้วกันนะครับนะจะได้ไปดูแลต่อนะขวานตัวนี้นะอ่ะโอเคไปต่อนะครับ แล้วก็เออ นี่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  มีติดปลายปืนตัวกลางนะคุณผู้ชมฮะมันเหลืออยู่อันนึงนะฮะสั่งมากันนานเนิ่นนะสามร้อยห้าสิบบาทครับ เป็นตัวติดปลายปืนนะฮะแบรนด์จาก ซี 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 พี ครับติดปลายปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด นะฮะแล้วก็ feeling ที่ทุกท่านจะได้ก็คือจะเป็น ซองลายทหารแบบนี้มันมีสามคอลเลกชันนะครับตัวนี้ เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งคอลเลกชันแต่มีสามไซส์นะฮะจะมีไซส์เล็ก ซึ่งเล็กกว่านี้นะฮะแล้วจะมีไซส์ใหญ่ที่ใหญ่กว่านี้มากๆนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นไซส์กลางครับผมสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีซึ่งคุณพี่ปฏิพัฒน์ปทุมวันก็จัดไปหลายรุ่นเลยนะครับน่าจะมีครบทุก segment เลยทั้งเล็กกลางใหญ่นะฮะแต่ว่าอันนี้ผมเหลืออยู่เล่มนึงก็เลยมารีวิวให้ดูครับบริเวณตัวล็อกเนี่ยจะเป็นซิปล็อกเหมือนกระเป๋าทหารเลยนะจะเป็นตัวล็อกแบบนี้เนี่ยนะฮะ ซึ่งข้อดีของเขาก็คือมันจัดเก็บถอดเข้าถอดออกได้ค่อนข้างง่ายนะฮะแต่เรื่องของความทนทานเนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกทีนะฮะแกะออกมาป๊าบเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะเปิดออกมาได้เลยนะมันจะเป็นตีนตุ๊กแกนะฮะ เวลาล็อกก็ง่ายนะฮะซึ่งฟังก์ชันในการเปิดเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงการเปิดเนี่ยบีบปั๊บยกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างไวนะฮะนี่คือจุดเด่นของเขาแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นกระดุมเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยจะใช้เวลาได้นานกว่าเดิมนะฮะก็อาจจะเป็นข้อที่ไม่ดีเท่าไหร่ใช้กระดุมนะแต่ว่า กระดุมมันจะล็อกค่อนข้างแน่นหนาอยู่พอสมควรเลยนะฮะตรงหลังจะสามารถเอาร้อยเข็มขัดได้นะคุณผู้ชมนะฮะสามารถร้อยเข็มขัดได้แบบนี้นะแต่ซองนะดูไม่ไม่ไม่ทะมัดทะแมงนะ ซองดูไม่ทนทานเท่าไหร่จะเป็นซองเขียวขี้ม้านะเป็นซองเหมือนกางเกงทหารนะฮะ ซองดูไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่นะแกะออกมาปั๊บเนี่ยคุณผู้ชม อ่า feeling ดูก่อนครับนะฮะจะซื้ออะไรดูให้ละเอียดก่อนติดปลายปืนได้จริงนะคุณผู้ชมเอาใส่ปลายปืนแล้วตรงนี้ตัวล็อกนะครับบริเวณตรงใต้นะฮะ นี่ แบบนี้เลยครับความยาวตลอดทั้งเล่มเนี่ยนะครับขณะที่พับอยู่เนี่ยประมาณห้านิ้วนะฮะโดยประมาณนะผมประมาณให้ไม่ได้เอาตลับเมตรมาเป็นประกับไม้นะตอกด้วยหมุดสองจุดซึ่งใช้เป็นหมุดสี่แฉกนะครับก็สะดวกต่อการ service หรือว่าการซ่อมแซมเวลาเข้าไปในป่าเนี่ยคุณก็หาอะไรที่เป็นแฉกเนี่ย มาไขได้เลยนะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคลิปเหน็บครับตัวนี้เป็นงานสแตนเลสนะฮะ คลิปเหน็บตัวนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างหน้าตาดูดูมีความเปรี้ยวๆซ่าๆดีนะฮะนะมีขีดให้ด้วยสามขีดนะครับผมก็ใช้งานได้ดีตัวนี้นะแล้วก็จะมีตัวติดปลายปืนให้ด้วยด้านบนครับตัวล็อกด้านข้างจะเป็นตัวล็อกนะกดลงมาปั๊บแล้วกดปุ่มเนี่ยมันจะเปิดออกมานะครับหรือล็อกก็คือมันจะควบคุมตรงนี้นะฮะอ่ะ เดี๋ยวก่อนดันเปิดว่าเนี่ยดันก็ดันปุ๊บแล้วเปิด อ่ะดันนะอุ้ยกล่องกระเด็นไปเลย คุณผู้ชมแป๊บนึงฮะกล่องกระเด็นไปเลยเมื่อกี้นะเด้งค่อนข้างแรง อ่าเขาเรียกว่า ด้ามจับค่อนข้างแบบว่าฟิตเปี้ยเลยนะเสียงที่ดังคือเสียงจากตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่นะ สปริงตัวล็อกด้านล่างนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์ชิ้นไม้ต่างๆเนี่ยคือแน่นหนาดีนะครับ ใบมีดจะเป็นงานสแตนเลสครับมีรูหนึ่งรูพร้อมกับมีร่องเลือดขนาดยาวบริเวณด้านบนเป็นสันกระดูกงูครับแล้วก็บริเวณตรงปลายเนี่ยก็เปิดคมแล้วนะครับนี่เปิดคมแล้วนะไม่ใช่ตรงปลายตรงใบมีดแต่เปิดคมแล้วคอมีดจะมีเขียนว่า เอ เค สี่สิบเจ็ด ครับ ซี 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 พี นะคุณผู้ชมแล้วความคมเนี่ยเออผมว่านะมันไม่เท่ากับ มันไม่มีทางเท่ากับมีดพับสะบัดแน่นอนครับตัวนี้นะฮะเพราะวัสดุเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันจะแพงเรื่องของดีไซน์ครับตัวนี้นะฮะเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชมแต่กินกระดาษไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะแต่ก็ใช้ได้นะฮะนี่นะแบบที่คุณเห็นเนี่ยนะครับนะ แบบนี้นะฮะอ่าให้ดูกันนะครับเป็นงานสแตนเลสครับถามว่าเปิดคมเพิ่มกว่านี้ได้อีกไหมก็สามารถที่จะเปิดคมได้นะครับคุณผู้ชมเป็นงานสแตนเลสเนี่ยเปิดคมได้ไม่ยากแต่ว่าปัญหาคือค่อนข้างจะหมดคมได้ไวนะอันนี้ใครจะใช้งานก็เอาไปตัดกล่องกระดาษเปิดกล่องพัสดุเข้าไปในป่าตัดชงตัดเชือกอะไรเนี่ยทำหน้าที่นั้นได้นะคุณผู้ชมแต่ว่า เรื่องของการเอาไปใช้งานในการต่อสู้ป้องกันตัวต่างๆเนี่ยก็ใช้ได้นะนะแต่ปัญหาของเจ้านี่หลักๆก็คือเรื่องของความคมนะครับนะ อ่ะ เป็นมีดที่คุณผู้ชมว่าแปลกไหม <laughs> มีดเกิดมาคือมีหน้าที่คือต้องคมและอันอย่างอื่นเนี่ยดียังไงไม่รู้แต่รู้ต้องคมครับแต่ว่าตอนนี้ก็คมอยู่นะฮะเปิดคมร้อยนั่นแหละแต่ว่าเรื่องของความคมเนี่ยมันยังเฉียบสู้ในรุ่นบางรุ่นไม่ได้คุณผู้ชมนะฮะอ่ะจัดไปครับสามร้อยห้าสิบครับสำหรับเล่มนี้ โอ้โห ผมอธิบายละเอียดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> รู้สึกได้ว่าจะไม่กี่เล่มเองซัดไปยี่สิบนาทีแล้วคุณผู้ชมฮะถ้าใครชอบการอธิบายแบบละเอียดละเอียดเนี่ยคุณผู้ชมบอกผมได้นะนะผมจะได้แบบตั้งใจรีวิวให้มันดีๆขึ้นนะจะได้ไม่ต้องลวกๆนะบางทีอ่า มุ่งมั่นที่จะขายมากเกินไปจนแบบไม่ได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะซึ่งผมก็พยายามหลีกเลี่ยงแต่บางทีก็มีการติดๆอยู่บ้างบางทีสินค้ามาเจาะเยอะๆเนี่ยมันก็ต้องแบบ ปล่อยเร็วๆเยอะก็แอบติดแบบขายเกินที่จะให้ความรู้นะฮะเยอะเกินนะอ่ะโอเคครับ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นอ่า เอส เอ สามหนึ่งห้า คุณผู้ชมนะไปแงะๆมาดูในกล่องครับมีอยู่เล่มหนึ่งไอเราก็นึกว่าขายหมดแล้วจริงๆมีคนถามเล่มนี้เยอะมากเลยนะ ผมก็บอกว่าเออหมดแล้วครับต้องขออภัยด้วยครับหมดแล้วครับต้องขออภัยด้วยครับซึ่งพอไปทำไปทำมาอ้าวมันเหลือเล่มหนึ่งนี่หว่า <laughs> ซึ่งมันจะไปบอกกับลูกค้าบอกเอ้ยลูกค้าครับผมขอโทษครับพอดีแบบเออผมหาไม่เจอเพิ่งไปเจอเล่มหนึ่งคือมันไม่ได้คุณผู้ชมถ้าบอกหมดไปแล้วนั่นต้องคือหมดจริงๆนะฮะจะไปย้อนกลับขายลูกค้าไม่ได้แล้วนะซึ่งผมเองก็ได้บอกไปหลายคนแล้วนะมันก็เลยยังเหลืออยู่เล่มหนึ่งนะฮะเหมือนกันเลยครับคุณผู้ชมมีดหลวงพ่อพัดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมกะว่าตัดจบผมจะโอเคแล้วนะเพราะว่ามีพี่เสรีเนี่ยมาเหมาสองเล่มสุดท้ายไปแล้วนะครับผมแต่บังเอิญว่ามีคนไม่เอาของผมเนี่ยนะฮะ ปัญหาที่เจอหนักที่สุดก็คือสั่งแล้วกันไว้แล้วไม่เอานะฮะซึ่งพอไม่เอาเนี่ยมันผ่านกาลเวลามาแล้วแต่บางคนที่รอนานเกินเขาก็ไม่อยากได้แล้วปัญหานี้คือ นะเดี๋ยวต้องจำกัดเรื่องของการจองอีกทีนึงนะการจองเนี่ยต้องดูก่อนนะครับว่าจะจัดการยังไงเนี่ยเขาเรียกว่าวันวันพันกว่าเรื่องนะ <laughs> เอส เอ สามหนึ่งห้า ครับมีตัวล็อกเป็นตัวตีนตุ๊กแกให้คุณผู้ชมไหมไอตีนตุ๊กแกนี่ก็เหลือก้ำเหลือเกินนะฮะโดนน้ำชื้นๆเนี่ยหลุดง่ายนะดูการติดครับนี่คุณผู้ชมผมจะให้ดู อ่ะแบบดึงมาสุดเลยนะปึ๊บปั๊บ ล็อกเลย มับเข้าให้เนี่ยคุณผู้ชมมันใช้งานได้ก็จริงนะแต่ว่าพอดึงแรงๆปั๊บเนี่ยมันหลุดนะฮะตัวนี้นะ นะเพราะว่าด้วยความที่เป็นตีนตุ๊กแกเนี่ยมันไม่เหมือนกระดุมถ้าเป็นกระดุมมันจะล็อกเลยกรึบนะฮะอยู่แน่นหนาแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเปิดได้ไวนะก็ข้อดีข้อเสียต่างกันไป เอส เอ สามหนึ่งห้า นะฮะของใหม่มือหนึ่งไม่เคยเอาไปใช้ตรงไหนเลยนะคุณผู้ชมอันนี้นะฮะ ก็เป็นรุ่นพิเศษครับอันนี้เขาเรียกว่ารุ่นบังตาพ่อค้า <laughs> โอ้มันบังตาพ่อค้าแทนที่จะได้ขายไม่ได้ขายสักทีเนี่ยโอ้โหนะฮะอ่ะด้ามจับจะเป็นด้ามไม้แท้ครับตอกได้หมดสองจุดครับคุณผู้ชมบริเวณคอมีดก็จะเป็นตาโลโก้ของเหมือนแผงคอหมาป่ามากเลยเนี่ยบางคนก็หาว่านกฟินิกซ์นะแต่ผมรู้สึกว่าอันนี้เหมือนแผงคอหมาป่านะครับ บริเวณใบมีดเนี่ยจะเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะบริเวณด้านบนก็จะเป็นแบบฟันหยักเหมือนกันนะครับนะเป็นหยักๆด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นแบบคลื่นเลยนะโอ้โหตัวนี้ดูสนุกมากนะ <laughs> เป็นดีไซน์ที่ไม่รู้ใครออกแบบนะแต่ผมไม่รู้ว่าใช้ทฤษฎีไหนในการออกแบบนะคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องของปัญหาคือ ตัวนี้ taste ดีนะฮะสวยดีแปลกตาแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาใช้ทำอะไรเนี่ยนะ อยากด้านบนตรงนี้อ่าโอเคอาจจะใช้ในการตั้งคงตั้งแคมป์แก้ไขสถานการณ์อย่างเงี้ยคือใช้ได้นะไอ้คลื่นคลื่นตรงเนี้ยก็ก็ใช้ได้ก็ก็มีก็ดีนะฮะเป็นฟังก์ชันอีกหนึ่งอย่างแต่เลือกเอาสักอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหมไม่งั้นแบบ มันดูเยอะไปนะครับใบมีดผมว่ามันดูเยอะไปแล้วทำให้ความสง่างามของเจ้า เอส เอ สามหนึ่งห้าเนี่ยมันถูก drop ลงไปนะครับยาวนะคุณผู้ชมอันนี้เกือบเกือบสิบเจ็ดนิ้วน่าจะได้นะเนี่ยนะเกือบเกือบสิบเจ็ดนิ้วน่าจะได้สี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีฮะคุณผู้ชมอาจัดไปเลยเนี่ยกระทบไปเลยนะปกติไม่ไม่ส่งฟรีแต่รุ่นเนี้ยมันเหลือเล่มเดียวผมส่งฟรีให้แล้วกันนะฮะ อ่ะ แบบนี้เลยครับ ไปต่อ นะยี่สิบสี่นาทีแล้วเราจะได้อีกสักสองสามเล่ม <laughs> อยากจะรีวิวให้มันแบบให้ได้ผ่านหูผ่านตาเยอะหน่อยครับเผื่อจะได้มีโอกาสขายของออกกับเขาบ้างนะฮะช่วงหลังๆมานี่เอ่อเรื่องของปัญหาที่เลือกการเก็บปลายทางเลือกเฉพาะบางคนเลือกเฉพาะคนที่ไว้ใจได้พอเริ่มเลือกแล้วปั๊บเนี่ยออเดอร์ลดลงแบบทันตาเห็นเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> นะอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเป็นธรรมดาของการค้าขายครับ อ้าวแล้วก็มือนี่ครับผู้ชมครับ โคราเบียใบเงินยังมีให้บริการอยู่นะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูกัน ว่าเหลืออะไรให้เราได้รีวิวกันบ้างนะ ฮึบ อ่ะ อย่างด่วนนิดนึงนะเหลืออยู่สี่ห้าเล่มนะคุณผู้ชมนี่นะ ห้าเล่มเหรอ หรือเราจะจัดแพ็กเกจแบบไปทัวร์เลยดีวะเนี่ย อืมทัวร์เลยดีไหมนะ เอ้าผมจัดให้มีแค่ชุดเดียวพอนะครับอันนี้ไม่มีตามนะครับ แบบไม่ซ้ำนะฮะอ่ะอันนี้ เอส เอ แปดสอง หนึ่งเล่มครับปกติราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทส่งฟรีนะครับอ่ะอันนี้นะหนึ่ง หัวหมีนะฮะโคลัมเบียใบเงินหัวหมีครับปกติสองร้อยเก้าสิบบาทอ่ะเล่มที่สอง เล่มนี้ครับปกติราคาอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับ เอ เอช สามศูนย์หนึ่งครับอ่าเล่มที่สามนะฮะ เอ เอช สามหนึ่งสองครับปกติสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับคุณผู้ชมเอาไปเล่มที่สี่นะฮะและสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับนะฮะ เอส เอ สามแปดคุณผู้ชมครับเล่มนี้อ่ะเล่มที่ห้านะฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะเล่มนี้ไอ้สองร้อยเก้าสิบบาทนะเล่มนี้นะอ่ะมาลองดูซิว่าราคาเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมนะฮะ สมมุติว่าราคาเต็มนะสี่ร้อยห้าสิบ บวกกับสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยก็เป็นเก้าร้อยแล้วใช่ไหมครับ เก้าร้อยบวกสี่ร้อยเป็น หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยบวกสองร้อยเก้าสิบก็เป็น อ่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทบวกเล่มนี้ไปอีกสองร้อยเก้าสิบก็เป็น หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะนะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับสำหรับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเล่มนี้ ใครจะเอาห้าเล่มนี้คุณผู้ชมนะ ใครจะเอาห้าเล่มนี้ผมให้คุณผู้ชมไปในราคา ขาดทุนไปเลยนะฮะแบบไม่ได้แกะให้ดูนะคุณเอาไปสุ่มเลยแต่ของใหม่มือหนึ่งนะครับนะฮะของใหม่มือหนึ่งนะผมให้ไปเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีครับขาดทุนไปเลยครับอ่ะชุดนี้มีชุดเดียวครับคุณผู้ชม อ่ะ โอเคครับทุนไปเกือบสามร้อยกว่าบาทเข้าเนื้อไปเนี่ยเข้าเนื้อเยอะไปเนี่ยดูดิ นะอ่ะไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมนะพอดีมันไม่ทันแก่เวลานะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากอุดหนุนนะครับเบอร์โทรนู้นเลยครับศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองครับศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตก่อนนะครับคุณผู้ชมนะมีภารกิจนะครับผมก็เดี๋ยวยังไง น่าจะได้พบเจอกับคุณแม่ที่รับสายและจัดการทุกอย่างให้นะเพราะว่าผมนะไปต่างจังหวัดนะครับคลิปวิดีโอนี้ได้ถูกถ่ายทำไว้ตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วนะครับผมนะตั้งแต่ก่อนหน้าที่ผมจะเดินทางนะครับก็ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับประสบแต่ความโชคดีนะครับคิดสิ่งอื่นสิ่งใดสิ่งดีๆก็ขอให้เกิดกับทุกท่านนะครับวันนี้ผมครูอ๋อจากบ้านมีดครูอ๋อนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะในวันจันทร์นะครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ